สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง
อ่ะ
StockPhotoAcc นะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณสตางค์กันต่อนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหอครับ
ครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อการถ่ายภาพอาหารญี่ปุ่นเพื่อการโฆษณากันนะครับ
ครับผม
ก็จะมาเริ่มถามคุณสตางค์ในการเจาะลึกทีละภาพเลย
อืม
ว่าการถ่ายอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมีไอเดียความคิดคอนเซปต์ยังไงบ้าง ตั้งแต่รับงานจากลูกค้ามาเลยอะครับ ก็ขอมาเริ่มที่ภาพแรกเลยแล้วกันนะครับ
อืม
เป็นแกงกะหรี่หมูทอด ว่าคุณสตางค์เริ่มได้โจทย์จากลูกค้ามายังไงบ้าง แล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้างครับสำหรับภาพนี้
ครับจริงๆเขาอยากให้ดูตอนที่รับบีฟมาครับคือเขาอยากให้ดูพรีเมียมแล้วก็ ยังคงความแบบ homey อยู่ผมก็เลย
อืม
คุยกับสไตลิสต์ว่าเอ้ยเราควรจะตีโจทย์เป็นแบบพื้นไม้ดีกว่าไหมเพราะว่าพอนึกถึง homey เราก็จะนึกถึง ไม้ไม้ในแบบญี่ปุ่นนะเนาะแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าสว่างถึงขนาดแบบมูจิหรืออะไรประมาณนั้นซึ่งเราก็อยากได้แบบเท่ๆ
ครับ
ประมาณนั้นมากกว่า
ครับผม
แล้วก็จัดแสงอ่ะให้ดูรู้สึกว่ามันพรีเมียมก็คือเหมือนโฟกัสแสงให้อยู่แค่แบบตัว food shot อย่างเดียวไอ้ตัวเป็นพ็อปเนี่ยมันก็แทบจะแบบไม่ได้กวนอาหารจนเกินไป อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
อันนี้ ลงลึกตั้งแต่การจัดแสงแล้วก็การที่เลือก prop stylist ด้วยครับ
อืม
แล้วก็ทำการบ้านว่าเราเลือกพ็อปว่าเฮ้ยเอาสีที่มันไม่ฉูดฉาดจนเกินไป
ก็คือนะ ครับ
ให้มันรู้สึกว่า
ครับผม
ยังคงมีความแบบพรีเมียมแล้วก็ homey ประมาณนั้น
ครับ งานนี้นี่ลูกค้าเขาจำกัดมาไหมครับว่าแบบว่าในแนวเมนูอาหารหรือว่าเป็นในแนวไหนอย่างเงี้ยครับเป็นโปสเตอร์
อ๋อ อันนี้จริงๆ เป็นเมนูเล่มครับ
อ๋อเป็นเมนูเล่มนะครับ
ขึ้นในเมนูเล่มใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยเป็น signature ของร้านเขาอะครับว่าเขา
อืม
จะเป็นแกงกะหรี่เลยก็จะมีสองไซส์ก็จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
อย่างภาพนี้นี่คือเราไปถ่ายในสตูของเราหรือว่าไปถ่ายที่ร้านลูกค้าครับผม
แล้วลูกค้าครับความยากของช็อตเนี้ยก็จะมี คือ
ครับ
สถานที่ค่อนข้างแคบมากๆแล้วโต๊ะก็คือล็อกอ่ะมันล็อกไม่สามารถขยับโต๊ะได้เลย เราก็เลยเลือกเลนส์กว้างแล้วก็
ก็
crop แคบลงมาหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็ต้องใช้กล้องที่มีคุณภาพสูงที่มันมีพิกเซลเยอะๆเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
crop ตรงกลางเนี่ย แล้วมันจะไม่ให้พิกเซลเสียเยอะเกินไปอะครับ
ครับผม ก็อันนี้ก็คือถ่ายในร้านอาหารแล้วก็พื้นที่แคบมาหน่อยหนึงก็จะเป็นแบบว่าจุดที่เราต้องแก้ไข
แคบ มาก ใช่แต่ข้อดีคือตอนเนี้ยตอนนั้นอ่ะคือถ่ายช่วงโควิดใหม่ๆแล้วคือ
อืม
คนเริ่มตระหนกเรื่องการเดินห้างก็เลยไม่ไปเดินห้างกันห้างค่อนข้างเงียบร้านวันนั้นก็แทบจะเป็นของเราเลยก็เลยสามารถแบบตั้งไฟได้ห่างออกไปได้ไกลอีกเพื่อที่จะให้
ครับ อืม
ไฟมันแบบมีลักษณะกว้างขึ้น
ครับ
ไม่เป็น spot จนเกินไปอะครับ
ครับ
ประมาณนี้
ก็คือจากวันนั้นเป็นช่วงโควิดก็เลยคนน้อยเราก็เลยสามารถจัดไฟได้ยืดหยุ่นขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งถ้าเกิดว่าคนเยอะนี่คือ
เพราะว่า ครับ
ก็จะยิ่งแบบความเพิ่มความยากไปอีก
อืม
เพราะโต๊ะลูกค้าก็ต้องบริการฝั่งลูกค้าเองที่มานั่งทานอาหาร
ครับ
ประมาณ
อืม ครับแล้ว จากในเรื่องสไตลิสต์ตรงเนี้ยครับอันนี้คือทางร้านเขาจัดอาหารมาให้เลยหรือว่าสไตลิสต์เราต้องมานั่งจัดเพิ่มอะไรไหมครับ
อาหารตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น manual ของทางญี่ปุ่นว่ามันควรจะจัดแบบนี้ ครับ
ครับ
ทางครัวก็จะมีแค่หน้าที่ทอดแล้วก็เราก็จะมาดู manual ว่าทางญี่ปุ่นอ่ะเขาจัดแบบไหนเราก็จัดตาม manual ของเขาที่เขาให้มา
ครับ เพราะว่าในเรื่องการจัดวางก็ดูสวยงามน่าทานเลยครับ
ใช่ดูเนี้ยบจัดๆเลย แล้วก็เหมือนใส่
ใช่ครับ
artwork ก็คือใส่ราคาใส่ชื่อก็คือแทบจะจบแล้วไม่ต้องวาง artwork ที่มันเยอะมากๆไม่ได้กวนภาพจนเกินไปนะครับ
อื ม ครับแล้วภาพนี้อะครับในส่วนของสไตลิสต์ส่วนไหนที่คุณสตางค์คิดว่ายากที่สุดอะครับ
การเทให้มันเป็นแบบสอง layer อย่างเงี้ยแหละครับคือไม่ให้มัน
อืม
blend เข้าหากัน
มีเทคนิคยังไงบ้างอะครับในการเทเพื่อไม่ให้มันเบนเข้าหากันอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็คือ ทำให้มันข้นมากกว่าปกติ
ครับ
สมมติว่า ตอนแรกน้ำแกงกะหรี่น้ำเคอรี่เนี่ยมันไม่ได้ข้นขนาดนี้เราก็อาจจะใส่แป้งแล้วก็ปรับสีตอนทำเลยครับก็คือใส่สีผสมอาหารเข้าไปด้วย
ครับ
เพื่อให้สีมันเข้มขึ้นประมาณนี้แล้วเกิดว่าพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยเฮ้ยสีมันไม่ตรง
อืมครับ
มันก็จะมีการแก้สองแบบอีกก็คือไปใน
ครับ
way ที่ทำใหม่ กับ มาทำ post production ก็คือ
ครับ
retouch ซึ่งถ้าเกิดเราก็จะมาดู
อืม
การคำนวณเวลาว่าอันไหนไวกว่ากัน
ครับ
แต่ในกรณีเนี้ย คือแก้หน้างานไวกว่าสังเกตว่า ความเนี้ยบของเคอรี่อะครับ พอมันชนกันอะ
ครับ
มันไม่ใช่แบบว่าเป็นเส้นตรงเหมือนที่เราลากขีดหรือลากสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้เลย
ครับ
มันจะมีความเบนกันนิดเดียว
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไป retouch เนี่ยมันก็เกิดความเนียนน้อยกว่านี้
ครับ
ก็เลยเลือกที่จะแก้ทำใหม่หมดเลย
อืม ครับ
ครับ
ก็คือถ้า retouch เนี่ยในส่วนของความ smooth มันอาจจะไม่ได้ไม่เท่าของจริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็ให้ผู้ช่วยสไตลิสต์เนี่ยก็คือจัดข้าวไว้เลยประมาณ10กระทะกระทะจานใหญ่10กระทะถ้าเกิดว่าสีไม่ตรงเราก็มาทำกันใหม่ทำกันใหม่
ครับผม ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อืม ก็เตรียมตัวกันเยอะพอสมควรเลยจนกว่าจะได้ภาพภาพหนึ่งออกมา
ใช่ ตอนก่อน
ขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการจัดองค์ประกอบอย่างเงี้ยครับของภาพนี้คุณสตางค์มีมองยังไงบ้างอะครับ
โอเคก็คือเหมือนเราอ่านหนังสือครับ เราจะมองจากบนก่อน ซ้ายขวา
ครับ
ประมาณนั้นการวาง compose ก็คือ อะไรที่มีราคาแพงกว่าหรือว่าอยากขายอะไรมากกว่ากันอะเราก็จะเอามาอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ sizing ด้วยแหละเอาอาจไปอยู่ข้างหน้าเหมือนเรารู้เลยว่าอันเนี้ยมีราคาที่มันสูงกว่า
ครับ
เอาเราจะเอาตัวเด่นมาอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ
อืม ครับในเรื่องของเมนูว่าเราต้องการอย่างข้างหน้าเนี่ยจะเป็นจานใหญ่ข้างหลังเป็นจานเล็กแล้วก็ต้องเอาจานใหญ่โชว์ไว้ข้างหน้าให้องค์ประกอบมันดูเด่นขึ้นแล้วก็ดูน่าทานใช่ไหมครับ
ขายของ ครับ ใช่ ใช่ครับถ้าเกิดเรามองอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาจานเล็กไปอยู่ข้างหน้าแล้วจานใหญ่อยู่ข้างหลังเนี่ย
อืม ครับ
เอฟเฟกต์ที่จะเกิดก็คือ จานหน้ามันจะใหญ่กว่าหรือเท่ากันเพราะว่าด้วยความตีบ perspective ของเล็ก
ครับ ครับผม
มันจะรู้สึกเท่ากันทีนี้มันก็จะไม่รู้แล้วว่าอันไหนเป็น portion ใหญ่อันไหนเป็น portion เล็ก
อืม
มันจะเกิดคำถามของลูกค้าและถ้าเกิดว่าเราตีโจทย์ตรงนี้เลยว่า
ครับ
เอาอันใหญ่มาอยู่ข้างหน้าเลยและอันหลังอ่ะเป็นเล็กไปเลยเราก็จะไม่ต้องตอบคำถามลูกค้าด้วยว่าเฮ้ยอันไหนอันใหญ่อันไหนอันเล็ก
อืม
แล้วก็ไม่ต้องถ่ายแบบ
อืม
คือลดการทำงานของหน้าร้านด้วยแล้วก็ลดการตอบคำถามหลายๆอย่างของลูกค้าด้วยครับประมาณนี้
ครับ ครับผม ครับก็มีการวางแผนก่อนทุกจุดเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมแล้วก็ในส่วนของการจัดแสงเนี่ยครับจากในภาพคุณสตางค์มีการจัดแสงยังไงบ้างหรือเทคนิคยังไงบ้างมาให้คำแนะนำบ้างครับ
อันนี้ผมใช้ อย่างที่บอกไปครับ ก็คือความยากของเขาคือ ร้านอาหารมันแคบก็เลยใช้ไฟดวงเดียว เป็น softbox
ครับ
60 คูณ 90แล้วก็
ครับผม
ใส่กระดาษไข กั้นเพื่อที่จะให้แสงมัน soft ลงมาอีก สังเกตว่าเงาจะไม่ได้แข็งจนเกินไป
อืม ครับ
จะไม่ดำมืดเลยครับ แล้วคือตอนถ่ายเนี่ยมันก็คือประมาณนี้แล้วก็ใช้
ครับ
reflect ขวาเพื่อลดเงาลงไปอีก ครับอันนี้คือการจัดแสง
ครับ
แล้วพอ
ครับ
ลงคอมเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสว่างทั้งภาพเนี่ย มันจะดูไม่โฟกัสอาหาร คือผมก็เลยใส่ vignette เพิ่มเข้าไปด้วย
อืม
vignette เพิ่มขอบดำครับเพื่อที่จะให้อาหารเด่นขึ้นไปอีก
ครับหลักการจัดแสงของภาพนี้ของคุณสตางค์ก็คือเราใช้ softbox ในการถ่ายด้วยแล้วก็ทิ้งระยะไกล แล้วไกลไม่พอเรายังต้องเอาตัวผ้ามากรองแสงอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่
กระดาษสาแล้วก็ด้านข้างคือเนื่องจากพื้นที่น้อยเราก็จะใช้วิธีการเอาแผ่นสะท้อนแสงมาเพื่อลบเงาจากมุมต่างๆเอาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ถ้าเกิดเราวางไฟ
อืม ครับผม
สองดวงเนี่ยสเปซขวาก็จะแบบโดนใช้งานไปเยอะอีก
ครับ
ก็เลยใช้ได้แค่ฝั่งเดียว
อืม
ก็คืออันนี้คือไฟดวงเดียวคืออยู่เลย
ครับ ครับผมก็คือภาพนี้ก็จากไฟหนึ่งดวงเลยครับผมแล้วก็ในส่วนของการโฟกัสภาพอย่างเงี้ยครับคุณสตางค์โฟกัสตรงจุดไหนเป็นหลักบ้างอะครับ
ใช่ โอเคอันนี้มันเป็นเทคนิคการ stack focus ก็คือผมมาโฟกัส2ครั้ง ก็คือ
ครับ
การโฟกัสช็อตแรกเมนูจานแรกแล้วก็ช็อตที่2คือโฟกัสจานที่2แล้วเอามา merge ด้วยซอฟต์แวร์ Photoshop อะครับ
อืม
เพื่อที่จะให้มันชัดทั้งคู่
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราโฟกัสจานเดียวเนี่ยข้างหลังก็จะเบลอ
ครับ
มันก็จะแบบเหมือนถ่ายแบบเราไม่รู้ว่าข้างหลังคืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ากรณีที่ว่าเปิด
ครับ
F กว้างๆมากๆแต่ว่าจริงๆอะถ้าเกิดว่าสมัยแรกๆอ่ะเราเปิด F8 F16 ข้างหลังมันก็จะชัดแหละแต่ก็
ครับ
มันไม่ได้ perfect สุด เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการใส่2ช็อตแล้วไป
อืม
merge Photoshop ดีกว่าแล้วมันจะได้เป็น perfect focus ทั้ง2เมนูครับ
อืม ครับ ก็คือจะมาจบที่งาน retouch
ใช่ครับใช่
อย่างภาพนี้อาจจะต้องถ่ายออกมาเผื่อเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ถ่ายเผื่อค่อนข้างเยอะครับ
ภาพงานเนี่ยครับอืม
ก็คือวิธีการถ่ายเนี้ยพอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะยกชามหน้าออก
ครับ
ยกชามหลังออกยกถ้วยซุปออกยกฝาซุปออกยกช้อนออก
ครับ
ยกเป็น layer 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 ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นเลยเพื่อที่จะไปทำ retouch ได้ง่ายขึ้นกรณีที่ว่าลูกค้าต้องการขยายไซส์ข้างหลังด้วย
อืม ครับ ครับ
หรือว่าต้องการเลื่อน position นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อย่างนั้น
แล้วก็ background เปล่าๆเพื่อที่จะให้ลูกค้าไปใช้งานได้ต่อได้ด้วย
ครับผม อย่างนั้นก็คือเราอาจจะต้องมีถ่ายเผื่อขอบด้านข้างอะไรให้เขาด้วยใช่ไหมครับ
ครับประมาณ ใช่ครับจริงๆภาพนี้ค่อนข้างกว้างมากๆ
ครับก็คืองานจัดให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเผื่อเอาไว้เลยว่าลูกค้าจะต้องการงานลักษณะไหนเราต้องเตรียมถ่ายเผื่อเอาไว้ให้เขาเลย
ครับใช่ครับ
ในการได้ภาพหนึ่งภาพแล้วก็เอาไป retouch ให้ลูกค้าดูครับผม
ใช่ครับใช่
ครับก็ในส่วนของ retouch ก็ น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับหรือมี retouch ส่วนไหนบ้างอะครับ
เก็บความ
ภาพนี้
เนียนจริงๆมัน soft ไม่ได้เนียนขนาดนี้ครับก็คือเก็บความเนียนของเคอรี่แต่ก็ไม่ได้เนียนถึงขนาดแบบว่า เรียบเหมือน clean ไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดูโป๊ะเกินไปแล้วก็เก็บ detail หมู
ครับ ครับ
คือ โจทย์ของเขาไอ้หมูตัวเนี้ยครับก็คือหมูเขาจะมี layer สังเกตว่ามันจะมี layer ที่มันเป็นชั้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 น
อ่าครับ
มันหมูมันโดนสไลด์สไลด์สไลด์มาเป็นแผ่นแผ่นแผ่น ถ้าเกิดว่าเรา
อืม
ไปเก็บรูเก็บอะไรพวกนี้มันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหมูก้อนเดียวกันเป็นหมูชิ้นเดียวกันมันจะไม่เกิดความจุยซี่ของหมู ในโจทย์ของตัวอาหารนี้ด้วยครับ
อืม ครับ
เก็บฝุ่นเก็บอะไรพวกนี้ครับประมาณนี้
ครับก็เก็บรายละเอียดได้เยอะอยู่ครับผม
ใช่ครับใช่
ขอบคุณสำหรับภาพนี้นะครับมาต่อกันที่ภาพถัดไปนะครับก็คือเมนูซาชิมินั่นเองนะครับ ก็เริ่มแรกมาภาพเนี่ยมีโจทย์มาไงบ้างครับแล้วก็ในเรื่องของเวลา ก่อนการทำงานเนี่ยครับ
ภาพนี้จริงๆโจทย์นี่คือด้วยความเราต้องศึกษาแบรนด์เขาด้วยครับว่าขายอะไรแบรนด์เขาเป็นแบบไหน ก็คือ YW ก็คือเป็นแบรนด์ที่แบบพรีเมียม
ครับผม
target เขาชัดเจนเลยว่าขายใครอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเสริมความพรีเมียมไปโดยการที่แบบให้มันดูเข้มดูเท่
ครับผม
ก็เลยเลือกที่จะใช้แสงมันดูเข้มเลือก
อืม
background เลือก prop ให้มันดูเข้มไปเลย
อื
แล้วก็
ม
เพิ่มความพรีเมียมไปอีกก็คือใส่ไดไอซ์ให้รู้สึกว่ามันมีความสด
ครับ
สังเกตว่าเรากินปลาดิบเนี่ยพอมันมี
ครับ
ความเย็นมากๆเราจะรู้สึกเฮ้ยมันสดมันน่ากินว่ะ ก็เลยเลือกใช้ไดไอซ์ด้วยในช็อตนี้ครับ
อืม ครับผม
คือระยะเวลาในการบีฟเนี่ยคือคุยวันนี้ถ่ายพรุ่งนี้ วันนั้นอะ on เลยออนไลน์ก่อนและอีกวันคือปริ้นเลยอย่างเงี้ยครับอันนี้คืองานที่แบบต้องใช้ความไวมากๆ
อืม ครับ ครับผมก็เป็นงานที่ต้องเร่งรีบเลยนะครับ
ใช่ครับก็คือถ่ายเสร็จ11โมงใช่ไหมเที่ยงเนี่ยไม่ถึงไม่เกินบ่ายโมงก็คือ
ครับ
on ลง Facebook แล้ว
อืม
ก็คือขายเลยไม่ใช่แบบว่า
ครับ
on อย่างเดียวคือของอะสต็อกอยู่ที่ร้านแล้วแต่ว่าไม่มีภาพโปรโมท
ครับ
ก็เลยต้องโปรโมทตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ครับผม แล้วในส่วนของเรื่องสไตลิสต์อย่างเงี้ยครับมีการออกแบบหรือเตรียมอะไรไปบ้างอะครับ
ครับ เตรียมทั้งภาชนะเตรียมทั้ง prop เลยครับก็คือภาชนะใหญ่
ครับ
แล้วก็ต้องดูว่าเซตเนี่ยในนั้นมีกี่ชิ้นเขาก็จะคุยว่ามีทูน่ากี่ชิ้นมีปลาหมึกกี่ชิ้นอะไรประมาณนี้ ในการคุยกัน
ครับผม
แล้วก็เตรียมของทุกอย่าง
อืม
ให้เตรียมถ่ายได้เลยครับเตรียมจัดได้เลย
ครับผม
แล้วก็ทางเราก็จะเป็นคนดีไซน์ plating ตรงนี้ด้วยร่วมกับเชฟนะครับไม่ได้แบบว่าทำ styling อย่างเดียว
ครับ แล้วในส่วนของน้ำแข็งอันนี้คือน้ำแข็งจริงเลยใช่ไหมครับ
น้ำแข็งในซาซิมิใช่ครับน้ำแข็งจริงเลยครับ
ในแล้ว ครับมีส่วนต่อการถ่ายไหมครับแบบเหมือนกับว่าเดี๋ยวตอนถ่ายเราถ่ายช้าไปน้ำแข็งจะละลายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเออมีครับมีแต่จริงๆแล้วด้วยความที่ว่าเราถ่ายแบบเหมือนช็อตแรกอะครับเราถ่ายแบบ stack focus
ครับ
เราก็จะแบบเก็บตัวแรกก่อน เหมือนเราวาง compose เรียบร้อยแล้วเราเก็บตัวแรกก่อนเฮ้ยตัวที่สองไอ้น้ำแข็งมันยมว่ะมันละลายไปแล้วอะเราก็เปลี่ยนน้ำแข็ง
ครับ
แล้วก็ทำแค่เฉพาะช็อตสอง เราก็ไม่ต้องห่อช็อตแรกแล้วไอ้ตัวสองเนี่ยมันละลายเราก็ไปเปลี่ยนน้ำแข็งมาใหม่แล้วก็มาวางไอ้ตัว
อืม ครับ
ยำชิโอคาระใหม่ไอ้ยำปลาหมึกปลาร้าเนี่ยครับใหม่อีกทีหนึ่งพอเสร็จแล้ว
ครับ อืม
ไอ้ตัวที่สามมันละลายว่ะทำใหม่เหมือนเดิมในเคสเดียวกันทุกช็อต
เพราะว่างานนี้มันมีในส่วนของเรื่องของอุณหภูมิของอาหารที่สามารถละลายได้ดังนั้นเราอาจจะถ่ายเผื่อได้ไม่เยอะหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับถ่ายได้ไม่เยอะครับใช่ต้องไวทั้งทีมเราแล้วก็ทีมลูกค้าเลยว่าต้องแอปปุ๊บแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
สำหรับงานนี้ครับ
กรณีที่ว่าแอปปุ๊บช้าหรือว่านายดูช้าอะไรเงี้ย เราอาจจะต้อง
ครับผม
สไลด์กันใหม่ ทำซาซิมิกันใหม่
อื ม ครับ
ครับประมาณ
เพราะว่าผมมองถึงเรื่องแบบคุณสตางค์บอก stacking ส่วนใหญ่จะ stacking ภาพถ้าเราอาจจะต้องถ่ายอย่างภาพภาพหนึ่งต้องถ่ายเผื่อเอาไว้หลายๆช็อตอย่างเงี้ยถ้าเป็นในเรื่องของอุณหภูมิอาจจะต้องแบบว่ารีบวางรีบถ่ายรีบวางรีบถ่ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แต่ว่า
ครับ
อันนี้ผมพูดในมุมมองของคนอื่นนะแต่ในทีมของผมเนี่ย คือด้วยความที่ว่าไม่ค่อยห่วงเรื่องการ
ครับ
stack โฟกัสสักเท่าไหร่เพราะว่าใช้เลนส์ tilt shift ในการถ่าย ซึ่งเลนส์ tilt shift เนี่ยมันจะปรับระนาบภาพตั้งแต่
อืม
premium special ซาซิมิเนี่ยจนถึงทาโกะวาซาบิมันจะชัดทั้งภาพตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับในการกดช็อตเดียว
อืม ครับ
ก็เลยไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้สักเท่าไหร่
ครับ ก็ทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้น
ได้ง่ายขึ้น ต้องครับ
ครับผม แล้วก็มีคำถามของสไตลิสต์อย่างหนึ่งก็คือส่วนของการปล่อยไดไอซ์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มีวางแผนเผื่อแบบว่าเหมือนควันไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการหรือบางอาหารอย่างเงี้ยครับ
มีแน่นอนครับก็คือถ่ายไปเผื่อเยอะไอ้ด้วยไดไอนี่แหละครับถ่ายจนกว่าจะแบบพอใจจริงๆมันมีช็อตที่มันเยอะกว่านี้เยอะมากๆ
อืม
จนอาหารมันอยู่ในหมอกอ่ะมันอยู่ในไดไอซ์ไปเลยอะไรเงี้ยมันก็ขายของไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากให้มันกวนตาจนเกินไปแค่ให้รู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์ของการ
ครับ ครับ
มันอยู่ในความเย็นแค่นั้นเองไม่ได้แบบว่าอยากให้มันอยู่ในหมอกหรือแบบต้องเย็นฉ่ำถึงขนาดอุณหภูมิมากกว่าติดลบอะไรอย่างเงี้ยมันแค่แบบอยากให้มีอารมณ์
อืม ครับ
ของ mood and tone มากกว่า
ครับ
ครับประมาณ
อ๋อก็เลยอาจจะวางไดไอซ์ไกลๆหน่อยใช่ไหมครับให้มันมาบาง
ใช่ครับใช้แล้วก็เป่าใช้หลอดเป่าใช้ปากเป่าธรรมดาเราก็
ๆครับ
ใส่ในถ้วยใช่ไหมแล้วก็เป่า
ครับ
ธรรมดา
เพื่อควบคุมทิศทางของไดไอซ์ในทิศทางที่เราต้องการนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเห็นว่าไดไอซ์จะมาสองฝั่งก็คือฝั่งบนขวาแล้วก็ฝั่งข้างล่างซ้ายอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับผม
แล้วเราก็ต้องคุยกับกราฟิกด้วยว่าเขาจะวางเทคประมาณไหนประมาณไหน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรา
ครับผม
ไดไอซ์มาเต็มข้างล่างเนี่ยเทคก็จะมองไม่เห็น
ขอบคุณครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดแสงของภาพนี้ล่ะครับรบกวนคุณสตางค์ช่วยอธิบายเทคนิคให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับอันนี้จริงๆเขาด้วยความที่ไม่รู้เทคนิคผมก็เลยบอกเป็นแบบว่าใช้อุปกรณ์อะไรเลยดีกว่าคือผมจะใช้60เซนนี่แหละ2ตัว ในช็อตนี้แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็น
ครับ
softbox คือฝั่งซ้ายตัวหนึ่งก็9นาฬิกาอีกตัวหนึ่งก็11นาฬิกา จริงๆผมก็วางผมวางใกล้ๆแบบเนี้ยเกือบทุกครั้งการดีไซน์อาจจะมีแบบความสูงความเตี้ยอะไรก็จะต่างกันในตัวอาหาร
ครับผม ก็คือจะวางเป็น
คือ
softbox สองตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ คือตัวซ้าย9นาฬิกาเนี่ยผมก็จะแบบ
อืม
ให้ overall เนี่ยให้ lighting เป็นประมาณนี้นะไอตัวหลังเนี่ยจะเบาลงมาประมาณ2 stop เพื่อที่จะเพิ่มไฮไลท์ให้อาหาร
ครับ
มากขึ้นเฉยๆแค่นั้นเองถ้าเกิดสังเกตว่าภาพของผมมันไม่ได้แบบแสงดวงเดียวมันรู้สึกว่ามันมีไฮไลท์แสงแทรกเข้ามาตลอดเลยอ่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ทุกครั้งเลยอะไรประมาณนั้น
ครับ ก็คือ main light เราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรง9นาฬิกาเป็นหลักเลย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ แล้วเราจะมีแสงรองในการยิงของคุณสตางค์ก็คือใช้แสงรองในการยิงเป็นไฮไลท์แทน
ใช่ ใช่
จะเป็นในส่วนของพวกภาชนะต่างๆที่จะเห็นไฮไลท์ชัดเจน
ใช่ครับ
ครับผมครับแล้วเรื่องของเลนส์ในการถ่ายโฟกัสก็คือใช้เป็นเลนส์ tilt ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลน tilt shift ครับ
ครับผมแล้วก็ในการจบภาพของภาพนี้อย่างเงี้ยครับมีวางแผนเผื่อการ retouch อะไรยังไงบ้างอะครับ
ก็ถอดออกเหมือนเดิมเลยครับก็คือถอดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นออกเพื่อที่จะขยับซ้ายขยับขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้
ครับผม
เหมือนทุกๆครั้งเลยครับ
แล้วภาพนี้ retouch เยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ ด้วยความที่
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่า
อาหารดูน่ากินแหละจัดเก่งมาตั้งแต่สไตลิสต์จนเชฟมาถึงหน้าเซตเลยครับ ก็คือ perfect แหละการทำงานช็อตนี้หลักๆเลยก็คือเราวางชามไว้ก่อน
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาอาหารมาวางเลยปุ๊บเนี่ย
ครับ
ปัญหาที่เกิดคืออาหารมันตายแล้วอะมันก็คือแบบมันเริ่มแย่เริ่มแย่เรื่อยๆกว่าจะจัด
ครับ
prop เสร็จก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งใช่ไหม แล้วก็วางชามไว้ก่อนวาง
อืม
compose ประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้ แล้วพอวาง
ครับ
compose เสร็จแล้วก็เริ่มทำอาหารแล้วก็ mark จุดไว้ ถ้าเกิดมีชามสองใบแล้วก็วางชามเปล่าไว้เหมือนเดิมแล้วก็ยกชามใหม่มาประกอบประกอบประกอบแค่นั้นเอง
อืม จากที่คุณสตางค์เล่ามาภาพนี้ส่วนสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับ เพราะว่าเพื่อคงความสดของอาหารและก็คงความสวยงามของภาพให้ได้ทันเวลา ครับผมก็ได้ออกมาสวยน่าทานเลยนะครับ ก็จากตัวอย่างเราก็จะมีสองรูปนะครับ รูปนี้ก็คืออีกมุมหนึ่ง
ใช่ใช่อันนี้คือจริงๆแล้วใช้คำว่า
ครับ
snapshot ดีกว่า
ครับ
ก็คือพอถ่ายนั้นเสร็จรีบยกออกมา แล้วก็รีบวางแล้วก็ให้ stylist speed ในการวาง compose ให้หน่อย แล้วก็ snap
ครับผม
ใช้100 มิล macro นี่แหละครับ
ครับ แล้วอย่างภาพถ่ายพวกนี้นี่คุณสตางค์มีเปลี่ยนแสงบ่อยไหมครับหรือว่าจริงๆแข่งกับเวลาอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนแสงไม่ได้เลย
ต้องเปลี่ยนแสงต้องเปลี่ยนแสง ใช่ครับต้องเปลี่ยนแสงตลอดแต่จริงไอ้พวกเนี้ยแค่ขยับนิดหน่อยๆแค่นั้นเองไม่ได้แบบว่าขยับถึงขนาด
ครับ
ต้องรื้อ
อืม
softbox เปลี่ยน softbox อะไรไม่ถึงขนาดแค่แบบ
อื
ขยับซ้ายถ้าเกิดข้างหน้ามืดไปก็ขยับมาหน้านิดนึง
ม
ประมาณนี้
ครับผมก็เพื่อไม่ให้บางมุมมันจะเกิดแบบว่าเงาดำเกินไปจะได้ไม่เห็น detail ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ครับใช่
ครับผมครับก็จบกันไปแล้วอีกภาพหนึ่งนะครับต่อมาที่ภาพที่สามเลยนะครับ ก็จะเป็นซูชิ burn ไฟนะครับ
ครับภาพนี้ความยากก็คือถ่ายที่ร้านที่
ครับ
Open Air ซึ่ง อากาศก็ร้อน
อืม
<laughs> แล้วคือ Open Air ก็คือต้องใช้ไฟแฟลช บวกกับให้เห็นหัวทอร์ชด้วยหัวไฟด้วย
อื
แล้วก็ให้เห็นเปลวไฟที่มันออกมา
ม
เราก็เลยใช้เทคนิคเหมือนสร้างห้องมืดห้องสตูเล็กๆแคบๆโดยการคลุมผ้าดำคลุมทั้งกล้องยันไฟ
ครับ
คลุมทั้งโต๊ะเพื่อให้แบบมันเป็นสตูดิโออีกจุดหนึ่ง
ครับ อืม
ก็คือต้องอยู่ในนั้นอ่ะก็คือร้อนมากๆและในนั้นก็คือมีเราอยู่กับแขก เสียวมากระเบิดเสียวระเบิดมาก
ครับ
ประมาณนี้
อืม ครับก็คือ
คืออยากให้แบบต้องดีไซน์แสงให้แบบเป๊ะด้วยอะไรด้วยครับความยากก็คือ
ครับ
ข้างหลังอะต้องมืดด้วย แต่ว่าอาหารนะต้องเด่นมากๆ
ครับแล้วงานนี้ที่ยากที่สุดก็คือเราไปถ่ายในที่แจ้งแต่ว่าเราต้องถ่ายเหมือนกับเราอยู่ในสตูดิโอที่มืดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่
ครับผมแล้วก็ในภาพนี้ในส่วนของงานที่บีฟมาจากลูกค้าอย่างเงี้ยครับเขาต้องการไอเดียอะไรบ้างอะครับ
ก็เหมือนกับว่าให้รู้ว่า ซูชิเขาจะทำสดทุกคำนะไม่ใช่แบบว่าทำแล้วมาวางแล้วพอลูกค้าจะทานแล้วก็แบบ เสิร์ฟ อะไรเงี้ยคือมันจะมีซูชิหลายแบบอะเนาะคือบางเจ้าก็คือแบบว่าทำไว้นานแล้วพอลูกค้ามาก็แบบเสิร์ฟตามที่แบบเราทำไว้สักพักแล้วอะไร
ครับผม
คือเขาจะ
อืม
เสิร์ฟความสดใหม่ทุกชิ้นอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
ก็เลยครับโปรโมทภาพนี้ด้วยครับว่าให้รู้สึกว่ามันสดใหม่ ตั้งแต่ออกมาจากเตาตั้งแต่ข้างในครัวเลย
อืม ครับผม ครับ ก็คือเราจะมี concept จากลูกค้ามาไอเดียจากลูกค้ามาแล้วเราก็ต้องเอามาปรับให้ภาพเราอะสื่อตามที่เขาต้องการได้นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็
น่ากินเนาะ
น่ากินมาก <laughs> แล้วก็ ในส่วนของสไตลิสต์ของงานนี้อะครับมีการจัดวางเตรียมตัวเยอะไหมครับครับผม
จริงๆมันอันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในตัว job ตัวเนี้ยเนาะก็คือ ต้องเตรียม prop อย่างอื่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับใน job นี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงช็อตเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องดูหน้าตาอาหารว่าเขาเป็นยังไงเราจะให้เขาทำมาก่อนหนึ่งครั้งหนึ่งชิ้นนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็ให้สไตลิสต์เราทำใหม่เอง
ครับ
เพื่อที่จะเอาไว้ถ่ายรูปโดยเฉพาะ ครับบางทีทำขายกับทำถ่ายมันไม่เหมือนกัน
ครับก็คือในส่วนของสไตลิสต์นี่คือลูกค้าจะทำตัวอย่างงานมาให้
ครับ
หนึ่งชิ้นก่อนแล้วสไตลิสต์เนี่ยก็คือจะทำยังไงก็ได้ให้มันดูสวยที่สุดใช่ไหมครับ
ชิ้นหนึ่ง ได้ในการที่แบบว่าใกล้เคียงกับลูกค้าที่ลูกค้าทำครับแล้วพอเราได้เอฟเฟกต์ไปพวกเนี้ย
อืม
มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ตามที่สไตลิสต์แล้วก็ช่างภาพต้องการ
อืม ครับอ๋อในเรื่องของสไตลิสต์ก็คืออาจจะต้องทำเยอะพอสมควรเลยแล้วก็อาหารนี่อาจจะไม่เหมือนกับที่ร้านค้าทำว่าเราจะทานได้แต่เราต้องทำให้สวยบางทีอาจจะทานไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้จริงๆทานไม่ได้เลยครับ
ทานไม่ได้เลยใช่ไหมครับสำหรับงานนี้
ใช่ทานไม่ได้เลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าต้องฉีดแอลกอฮอล์ลงพื้นเช็ดพื้นด้วยอะไรเนี้ยมันอาจจะฟุ้งโดนอาหารด้วยก็เลยทานไม่ได้ในข้างนอกด้วยครับ
อืม ครับผม เรื่องของการจัดแสงของภาพนี้ล่ะครับคุณสตางค์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ไม่ใช้ไฟดวงเดียวครับก็คือใช้60คูณ60เซนนะแต่ว่าหน้าไฟเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วก็คือจากที่เป็นหน้าขาว ผมก็จะใช้เป็น
ครับ
หน้า grid ที่มันเป็นตาราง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 เพราะว่ามันจะได้โฟกัสแสงได้ spot ขึ้น ถ้าเกิดว่าเราใช้หน้าขาวเนี่ย
ครับ
background ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะขาวเป็นโคลนไป
อ่าครับ
มันจะเป็นแบบไม่ออกดำจะเป็นเทา
จะสว่างเกินไป
ไปซะอย่างนั้น
ครับผมก็คือเน้นไฟดวงเดียวเลยใช่ไหมครับจากทางด้านซ้าย
ใช่ครับใช่ เจาะไปเลยครับ
อืม
แล้วก็ฝั่งขวาก็จะใช้โฟมขาว เพราะว่าไม่อยากให้มันมืดจนเกินไปนะครับ
อืม ครับ อ๋อใช้โฟมในการลบเงาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็คือ
ขนาดนี้ลบเงาก็แบบเงาก็ยังเยอะอยู่
ครับ
<laughs> แต่ก็ไม่ได้แบบว่าคือถ้าเกิดว่าไม่มีเลยเนี่ยมันก็จะแบบมืดจนเห็นเป็นสันดำๆปีเลยครับเทคนิคก็คือ
ครับ
ถ้าเกิดกรณีที่ว่าอยากได้แบบขวาเท่ากับแสงซ้ายเลยก็คืออาจจะต้อง ไฟอีกดวงหนึ่งหรือ เป็นกระจกสะท้อนแสงเพื่อให้เป็นสปอตขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ครับ ก็คือเราก็ต้องวางแสงอย่างส่วนของเงาเนี่ยจริงๆเราก็วางเพื่อไม่ให้มืดจนเกินไปถึงดำแต่ก็ถ้าเรามาดูจริงๆก็คือดำไม่สุดเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือจะเห็น detail ของตัวพื้นผิวของตัวภาพทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาพนี้การถ่ายโฟกัสอะไรยังไงบ้างครับผม
โอเคครับโฟกัสแค่ตัวหน้าตัวเดียวครับ ตัวหลังจะเอาโฟกัสไปหน่อยครับผมใช้100
อืม
มิล macro ในการถ่าย
ครับ
ครับ
ก็คือเน้นการเผาไฟทำสดใหม่ของอาหารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็คือโฟกัสตัวที่มัน burn ไฟตรงนั้นเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ เอฟเฟกต์การ burn ไฟเนี่ยมันจะมีผล ถ้าเกิดว่าเราใช้วัตถุพื้นเนี่ยที่มันไม่ค่อย work ที่มันเป็นกระดาษทั่วไปเนี่ยมันอาจจะไหม้ได้เราก็เลยเปลี่ยน
ครับ ครับ
วัตถุก็คือเป็นแผ่น PVC อะครับ สีดำ
ครับผม
texture สวยด้วยสวยกว่ากระดาษ
อืม ครับ
กระดาษก็จะเป็นแบบขีดๆมันไม่ค่อยสวยเนาะมันจะเรียบๆแบบมันจะเป็นขุยต
อืม ใช่ครับ ครับผม
อนใช้งาน
ครับแล้วก็ภาพนี้ในส่วนของการ retouch มี retouch ส่วนตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ
ภาพนี้แค่เก็บ detail เฉยๆที่อันไหนมีรู จุดๆแค่นั้นเองครับอันนี้ไม่เยอะให้มันดูเรียวที่สุดด้วยครับ
อืม ครับ ก็คือเก็บ ครับ เก็บความสวยงามของภาพว่าเออมันมีรูเลอะอะไรมีแบบว่าฝุ่นผงอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับ
เก็บแค่นั้นเองไม่ได้เก็บเยอะภาพนี้
ครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับสามภาพของคุณสตางค์ขอคุณสตางค์ช่วยสรุปหน่อยครับว่าอาหารสไตล์ญี่ปุ่นมันแตกต่างจากอาหารสไตล์อื่นๆหรือเปล่าหรือว่าจริงๆตามโจทย์ที่ทางลูกค้าให้มาอย่างเงี้ยครับ
ต่างกันไหมก็ ไม่ต่างกันครับจริงๆเราก็ต้องก่อนที่จะไปถ่ายงานออกงานอะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษาว่า
อืม ครับ
อาหารญี่ปุ่นเขาควรจัดแบบไหน ถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายอาหารญี่ปุ่นเราจัดแบบไทยมันก็ contrast เกินไปเนาะ มันก็มันไม่ถูกต้องของเขาด้วย
อืม ครับ
อย่างเช่น
แต่ว่าในส่วนครับ
ถ้าเกิดว่า อดีตที่บางคนทานกับเลมอนถ้าเกิดเราไปใส่มะนาว ลามอ่ะ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมประมาณนี้เราก็ต้องศึกษา
ก็คือในส่วนของ prop ใช่ไหมครับ
การกินด้วยครับ
ก็คือการกินแล้วก็ prop ก็คือมีส่วน
เราต้องทำการบ้านตั้งแต่ทุกอย่างเลยครับใช่
อย่าง ครับผม
หลายๆอย่าง
ส่วนแสงก็คืออยู่ตามสไตล์งานของที่ลูกค้าต้องการใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับผมก็คลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณคุณสตางค์ที่มาให้ความรู้มากๆเลยนะครับ สวัสดีครับครั้งหน้าก็เราจะเจอกับความรู้ของคุณสตางค์แบบไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ